นักเรียนทุกคนอีกแค่สองชั่วโมงทีกู้ภัยก็จะมาแล้วสองชั่วโมงเองเร็วเร็วนะมาจากไหนกันนะจงระกักดีจเรักภักดีจรัจรัวภักดี เพี่มัง้าช่วยฉันด้วยวาดอวีไปสิพี่มังมงดา้งาพี่มังดาคุยนะมันสายไปแล้วคุณช่วยเธอไม่ได้หรอกถ้าคุณไปคุณก็จะตายด้วยนะวาดวี ไปไปสิหมดทำอะไรอยู่หนีสิเดี๋ยวไปยังไงไปไม่ได้ไหนตี๋เบิ้ลเยอะมื่อยใจนี่สิไม่ใช่อะไรกูด้วยมีไหมาแย่งกันตทำไมดีงอย่าเลยต้องดูโมกันนักแล้วลอดหน้าต่างไปที่รงอาหารแต่นี่มาชั้นห้านะลูปีนขึ้นมาสูงขนาดนี้ทำไมกันเนี่ย

เร็วผมมีอะไรที่แทนเชือกได้ไหมเชือกไปหาเชือกเชือกไปหาเชือกหาเชือกไหาเชือกหาเชือกไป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 าเชือกไปหาเชือกไปหาเชือกไปเชือกไปหาเชือกาเชือกไปหาเชือกไปหาเชือกไปหาเชือกไปเชือกไปหาเชือกไปเชือกไปาเชือกไปเชือกาเชือกไปเชือกไปเชือกไปหาเชือกเชือกไปเชือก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  ลงไปเร็วสิใครก่อนนะเลือเ้าสไปงเข้าวัช้าเลยอยู่เร็วสิเร็วๆลงไปสิคุณลงไปแมว่าจะเสียสละกเร็วสิเร็วหน่อยดวผมจะเล่าไม่ไปอยู่แล้วเด็เเร็เ ลูกสองไปละนายละไปพระเจ้าช่วยเอ้ย,ย,อยไปสิลูกสอง đi lại rồi câu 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 rồi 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 rồi